สวัสดีค่ะ Laili shop ค่ะ พบกัน สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้เป็นผ้านำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ มีสีให้เลือกมากมายนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสีนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วง เป็นลายไผ่นะคะ เป็นผ้าเย็บแล้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ความยาว สอง เมตรนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ สีเหลืองนะคะ เล่นด้วยดอกสีแดงนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ โปรพิเศษนะคะ สามผืน สามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ เป็นผ้านำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะคะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ใครชอบสีไหนนะคะ ทักแชท แอดไลน์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โปรพิเศษ สามผืน สามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนะคะ
มีผ้าปูละมัดไหม
สีชมพูนะคะ สีชมพูออกบานเย็นนะคะ สวยนะคะ สวยทุกสีนะคะ สีไม่ตกนะคะ ราคาผืนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ โปรพิเศษนะคะ Laili shop นะคะ สามผืน สามร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชท แอดไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ